ตอนนี้ไผ่ที่เราปลูกอยู่ในคุณโยมันชื่อไผ่อะไรครับ
เป็นไผ่เลี้ยงหวานครับ
ไผ่เลี้ยงหวาน
ครับ
เริ่มต้นเดิมทีเป็นยังไงมายังไงครับที่ได้มาปลูกไผ่เลี้ยงหวานนะครับ
เริ่มจากก็ทำเกี่ยวกับเกษตรนะครับ ก็ปลูกผักปลูกมันสำปะหลังทำอ้อยทำไร่อ้อย
ครับ
ครับ แล้วมันไม่สำเร็จเราก็เลยหาแบบสิ่งอะไรใหม่ๆ แบบว่าลองหาอะไรที่ว่าคิดว่ามันน่าจะดีกว่าที่เราเคยทำครับไปดูอยู่ก็ตกลงกับแฟนว่าจะทำอะไรดีก็เป็นไผ่
เป็นไผ่
ครับมาศึกษาเรื่องไผ่ดูก็ไผ่เลี้ยงหวานเนี่ยมันน่าจะเหมาะกับพื้นที่ของจังหวัดเราที่สุดพื้นที่กับตลาดเรา
ครับ
ก็เลยปลูกไผ่
เริ่มต้นเดิมทีเนี่ยเราได้พันธุ์มาจากไหนครับ
พันธุ์ได้มาจากในตัวจังหวัดเราเนี่ยครับมีร้านขายแล้วก็แบบตาม บ้านเพื่อนบ้านที่เขาปลูกไว้ก็ลองไปขุดเหง้ามาลองปลูกตอนแรกเริ่มปลูกเลยก็ไม่กี่กอครับลองทดสอบปลูกประมาณไร่กว่าๆพอมันเป็นแล้วมันไม่ตายครับก็เลยขยายให้เป็น4
ครับ
ไร่
จากไร่กว่า
ซื้อ ครับจากไร่กว่าๆที่ว่าเอาต้นพันธุ์จากข้างบ้านเพื่อนบ้านเราก็ไปซื้อต้นพันธุ์คราวนี้เราไปซื้อต้นพันธุ์ขยายให้เป็น4 ไร่
ณปัจจุบันเนี่ยเรามีไผ่ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
10 ไร่ครับ
10 ไร่
จาก4 ไร่ก็ขยายเพิ่มพอเราทำแล้วเรารู้สึกว่ามันโอเคนะมันเหมาะกับเรามันดูแลครอบครัวได้มันดีกว่าไอ้ผักพืชไร่อย่างอื่นที่เราทำครับ
ครับ
ก็เลยขยายเป็น10 ไร่
ตอนนี้ผลผลิตในพื้นที่10 ไร่แล้วเราได้หน่อไม้เนี่ยวันละกี่กิโลครับ
ถ้าตอนนี้เลยนะก็ประมาณ200ตอนนี้ถือว่ามันช่วงไม่ดกมากมันหมดชุดถ้าช่วงดกๆก่อนนั้นเนี่ยก็200
200 ครับ
กว่า
200 กว่าโล
200 กิโลก็คือต้มแล้วปอกแล้วเป็นน้ำหนักที่ปอกแล้วครับ
อ๋อสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อโยยุทธนาปีฟักครับ
ครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ตำบลด่านทับตะโกอำเภอจอมบึงราชบุรีครับ
จังหวัดราชบุรีนะครับ
ครับ
ตอนนี้ไผ่ที่เราปลูกอยู่ในคุณโยมันชื่อไผ่อะไรครับ
เป็นไผ่เลี้ยงหวานครับ
ไผ่เลี้ยงหวาน
ครับ
ข้อดีของไผ่เลี้ยงหวานนี่มันเป็นยังไงครับต่างจากหน่อไม้ชนิดอื่นไหมไผ่ชนิดอื่นไหมครับ
มันเก็บได้ตลอดทั้งปีครับยิ่งถ้าเป็นอย่างพื้นที่จังหวัดราชบุรีนะครับมันอากาศหนาวมันหนาวไม่มากมันก็ยังออกอยู่แต่ถ้าเป็นจังหวัดที่เขาน่าจะเขตทางภาคเหนือมันหนาวมากๆมันก็จะไม่ค่อยออกมันก็แค่ออกน้อยแต่ถึงหน้าหนาวเราก็จะเหมือนออกทั้งปีแล้วครับ
ใช้เวลาในการปลูกนานไหมครับคุณโยกว่าพอปลูกเสร็จปุ๊บเนี่ยกว่าเขาจะออกหน่อให้เราเก็บเนี่ย
เริ่มปลูกจนกว่าจะได้เก็บผลผลิตนะครับใช้เวลาประมาณ8 เดือน
8 เดือน
8 เดือนนี่คือได้เก็บผลผลิตแล้วสำหรับที่สวนผมนะครับก็คือผมทำแล้วจากประสบการณ์ตัวเองถ้าสวนอื่นผมไม่แน่ใจเพราะว่าถ้าระบบน้ำดี8 เดือนนะจะได้เก็บเกี่ยวแล้ว
8 เดือนได้เก็บเกี่ยวเลย
ครับ
ทีนี้ระยะห่างในการปลูกเราใช้ระยะห่างเท่าไหร่ครับในพื้นที่10 ไร่ตอนนี้
ที่สวนนี้3 คูณ 3 เมตรครับ
3 คูณ 3 เมตรกำลังพอดีเลย
สำหรับที่สวนคิดว่ากำลังพอดีครับเพราะว่าระยะมัน ไม่ห่างเกินไม่แคบเกิน
เราต้องให้น้ำตลอดไหมครับ
ให้ตลอดครับถ้าอยากให้หน่อมันออกก็ต้องให้ตลอด
อ๋อถ้าน้ำถึงปุ๊บเขาก็แทงหนอออกตลอดเลย
ไม่ ครับถ้าเราหยุดน้ำหน่อเขาก็หยุด
กิจกรรมเราต่อวันก็คือตอนเช้าเราจะออกไปตัดหน่อไผ่
ไปตัดหน่อครับเช้าตัดหน่อเตรียมต้ม
ตอนตีไหนครับเนี่ย
ตี 5ครับทุกวัน
ออกตั้งแต่ตี 5ทุกวันเลย
ทุกวันครับ
ไปตัดมาเสร็จปุ๊บมาทำไงต่อครับ
ก็เอามาต้มเนี่ยครับมาต้มแบบนี้ครับมาต้ม
ต้มใช้เวลาต้มนานไหมครับ
1 ชั่วโมงครับ
1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมงนี่คือเสร็จแล้วเสร็จขั้นตอนการต้ม
เสร็จแล้ว พอต้มเสร็จปุ๊บไปไงต่อครับ
แล้วก็มีให้น้ำก็ถ้าฝนไม่ตกเราก็ต้องไปให้น้ำพอเสร็จจากจุดเนี้ยให้น้ำแล้วก็รอช่วงบ่ายปอกเพราะว่าเราเอาไปส่งขายตอนช่วงเย็นครับบ่ายเราก็ปอกเสร็จเราไปขายเลย
ช่วงบ่าย อ๋อเราเอามาต้มรอเวลาแล้วเสร็จแล้วเราก็ปอกเสร็จเราก็มาแพ็คถุง
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ส่ง
ส่งเลยครับ
ทีนี้เราส่งขายเป็นกิโลหรือขายเป็นแพ็คขายเป็นยังไงครับ
ก็ขายเป็นกิโลครับแต่เป็นเราเป็นขายส่งก็แพ็คถุงละ5 โล
ถุงละ5 โล
ครับ
โลเท่าไหร่ครับตอนนี้
ตอนนี้โลละ30เป็นราคาส่ง
โลละ30
ครับช่วงนี้มันเริ่มถูกลงแล้วถ้าต่อไปฝนตกมากๆก็อาจจะถูกลงอีก
เพราะว่าของเขาออกมา
ครับ
ของป่าออกมาด้วย
แต่ก่อนหน้านี้ก็ช่วงมีนาเมษาก็ได้ครับ50 55 60
ได้ราคาดี
ครับ
ผลผลิตเราทั้งหมดเนี่ยวันละ200กว่ากิโลเนี่ยออกหมดทุกวันเลยไหมครับ
หมดครับ
หมดทุกวันเลย
ครับตลาดดีครับตลาดที่จังหวัดนี้เขาดีครับ
โอ้นี่ใครอยากรู้รายได้ก็ลองเอาตีเล่นๆเอาสัก200คูณ30 บาท200 กิโลคูณ30
<chuckles> ครับ
ดู
กลมๆ
<laughs> กลมๆนะครับทีนี้พอเราตอนเราไปเก็บเนี่ยเราเลือกหน่อไผ่ยังไงครับ
<chuckles> เลือกก็คือถ้าตามหลักถ้าช่วงหน่อที่มันออกใหม่ๆนะออกใหม่ๆก็ประมาณศอกกว่าๆ3 50 เซน
ครับ
ไม่เกิน50 เซนแต่ว่าถ้ามันต้องใช้ประสบการณ์นะครับก็ถ้าออกไปนานๆแล้วตัดระยะที่เราตัดเก็บเกี่ยวไปได้สัก3 เดือน5 เดือนอะไรเงี้ยมันก็จะเริ่มหน่อมันจะต้องลดความยาวของหน่อลงเพราะว่ามันจะแก่เร็วมันจะแข็งโคนมันจะแข็งมันจะเป็นหน่อแก่เร็วมัน
ครับ
เป็นธรรมชาติของพืชพอเราตัดไปมากๆมันก็จะขยายพันธุ์ให้เร็วที่สุดเราก็ต้องลดปริมาณความยาวลงช่วงปลายปี
ครับ ในพื้นที่10 ไร่เนี่ยเราค่อยๆเก็บไปเป็นช่วงหรือว่าเราเก็บทีเดียวทั้งหมด10 ไร่เลยครับ
10 ไร่เลยครับทุกวันวันละ10 ไร่ก็คือตัดทุกวัน
เขาก็จะออกมาใหม่
ครับมาใหม่
ทุกวันให้เราเก็บทุกวันทุกวันเลยเหรอครับ
ครับแต่ว่ามันไม่ได้ทุกกอครับก็คืออย่างวันนี้เป็นกอนี้อีกวันก็อีกกอหนึ่ง
ก็วันนี้อันนี้ออกพอพรุ่งนี้ไอ้ที่กำลังอ่อนก็แทงหน่อขึ้นมา
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
เราก็มีกิจกรรมทำ
ทุกวัน <chuckles>
ทุกวันเลย
ครับก็คือ10 ไร่ต้องตัดให้เสร็จทุกวัน
โอ้โหไปไหนไม่ได้เลยทีนี้
ครับ ครับถ้าจะไปไหนก็ต้องจัดการระบบจัดการวางงานให้ดีครับก็จะไปได้ <chuckles> ต้องรีบทำครับ
ครับเราก็ใช้เวลาอย่างนี้ทุกวัน
ครับ
ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วกับไผ่
ครับ ข้อดีครับก็มันเป็นการลงทุนครั้งเดียวครับถ้าสำหรับคนที่ปลูกไผ่ครับ ลงทุนครั้งเดียวถ้าเป็น พืชอย่างอื่นเราต้องมีการหมุนเวียนอย่างผักครับ
ครับ
ก็ต้องเก็บเกี่ยวไปก็ต้องไถแปรก็ลงทุนใหม่ต้องซื้อต้นพันธุ์ซื้อเมล็ดพันธุ์มาปลูกใหม่
ครับ
แต่อย่างไผ่นี่คือเราปลูกครั้งเดียวเราอยู่ไปเลยชั่วลูกชั่วหลานจนฝ่ามันจะ หมดอายุของมันก็ถ้าเราได้ต้นพันธุ์ที่เป็นต้นพันธุ์ใหม่กอจากเพาะเมล็ดที่เป็นกอใหม่เราก็จะอยู่ได้ 60-70 ปีอะไรเงี้ยครับครั้งเดียวอยู่ได้ยาวเลย
ข้อสำคัญคือเราไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับสารเคมียาฆ่าแมลงอะไรด้วย
ไม่มีครับไม่ต้องใช้ปลอดภัยแล้ว
ปลอดภัยเราด้วย ชาวบ้านเขาเห็นเราปลูกไผ่อย่างนี้แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าชาวบ้านที่นี่นะครับตอนที่ปลูกใหม่ๆนะเขาบอกว่าไม่ดีไม่สมควรจะปลูก <laughs> ตอนที่เริ่มแบบว่าเริ่มไถแปรเตรียมต้นพันธุ์อะไรเงี้ยครับเขาบอกว่าคิดให้ดีก่อนอย่าปลูกเลย
ครับ ครับ ครับ
ปลูกผักดีแล้วแต่ว่าเราหัวดื้อครับเราเป็น <laughs> เกษตรกรยุคใหม่เราไม่ค่อยยึดติดอะไรครับเพราะว่าเขตเนี้ยเขาจะส่วนใหญ่เขาจะทำพวกทำไร่อ้อยปลูกมันแล้วก็ผักปลูก
ครับ กิจกรรมซ้ำๆตามๆกันมาแบบเดิมๆ
ค่ะใช่ใช่ครับ
พอเรามาเปลี่ยนเป็นไผ่เสร็จปุ๊บก็เลยแปลก
ไม่เห็นด้วย
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะไม่เห็นด้วยแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยก็คือมีแบบว่ามาถามมาทำตามกันก็หลายหลายเจ้าแล้ว
ครับ
ครับ <laughs> จากไม่เห็นด้วย
ตอนนี้เราก็เป็นแบบเป็นผู้นำในทางหน่อไม้ไปแล้ว
ณเขตเนี้ยครับณเขตตำบล
ครับ เริ่มแรกอะครับที่เราโอเคเราตั้งใจปลูกแล้วทีนี้เราจะหาตลาดยังไงตั้งแต่ตอนเริ่มต้นใหม่ๆ
ตอนเริ่มต้นใหม่ๆผมปลูกผักผมมีตลาดอยู่แล้วตลาดผัก
อ๋อ
มันก็คือพวกหน่อไม้นี่มันพอเราก็แค่ไปดูว่าหน่อไม้นี่ไปได้ไหมกับตลาดผักเดิมของเรานะครับพอไปดูแล้วเขามี
ครับ เราขายผักมาก่อน
ใช่ใช่ครับ
ยังไงเราก็ต้องเอาผักไปส่งพ่อค้าอยู่แล้ว
ใช่ครับณตลาด
เราก็เลยเปลี่ยนจากผักเป็นหน่อไม้แซมก็ไปก่อนคือตอนนี้ก็มีออเดอร์ตลอดเลย
ครับ ก็ตลอดครับเพราะว่ามันเป็นตลาดกลาง
ครับ
เหมือนตลาดของจังหวัดราชบุรีนะครับเหมือนตลาดพวกตลาดไทยในกรุงเทพตลาดไทยสี่มุมเมืองครับก็จะมีแม่ค้าตามภาคใต้กรุงเทพอะไรก็จะมารับเป็นรับ
อืมครับ ครับ อ๋อเราไปถึงปุ๊บก็ส่งเขาแล้วราคาส่งเสร็จปุ๊บก็หมดเลยกับหน่อไม้ที่เราต้มเสร็จแล้วเนี่ยปุ๊บเอาไปถึงเอาไปรับประทานอะไรได้บ้างครับ
ครับ ครับ ไปตามพื้นที่เลยครับว่าทางที่ไหนเขาสมมติผัดแกงไตปลาทางภาคใต้ก็จะแกงไตปลาก็คือสามารถแบบว่าเอาไปต้มจิ้มน้ำพริกอะไรเงี้ยจิ้มน้ำพริกก็คือเอาไปแบบมันคือ
เอาไปปรุงอาหารอีกทีนึง
ไปปรุงได้เลยแล้วว่าคือเอาไปจิ้มน้ำพริกก็คือจากตรงเนี้ยก็คือหั่นจิ้มได้เลยเพราะว่ามันสุกทานได้แล้ว
ครับ
จากผมเนี่ยคือมันสุกทานได้หมดแล้ว
หรือใครจะเอาไปทำเมนูอื่นก็คือได้เลย
เมนูครับได้เลย
อันนี้อร่อย
ครับไม่ต้องไปต้มใหม่อะไรเงี้ยครับ
มันเหมือนหน่อไม้ป่า
เหมือนแต่ว่ามันรสชาติมันจะไม่มันจะดีมันจะออกแบบจืดกว่ามันออกหวานๆกว่าหน่อไม้ป่ามันจะออกคืนๆ
อ๋อ
ครับตามผม
รสชาติมันดีกว่าหน่อไม้ป่า
ก็คิดว่าอย่างนั้น
<laughs> เคยขายไปเป็นหน่อสดเป็นอะไรไหมครับ
<laughs> มีมารับเป็นหน่อต้มนี่ก็มีหน่อสดก็มีแม่ค้าเข้ามารับนานๆเข้ามารับที่บ้านนะครับ
อืม ครับ
ก็เขาก็ไปขายต่อเราก็ขายครับก็คือมารับที่บ้านนี่ก็คือขายเป็นราคาส่งเหมือนในที่ตลาดที่เราไปส่งเองนะครับ
ครับ
เป็นราคาเดียวกันราคาถูกเหมือนกัน
เผื่อพ่อค้าแม่ค้าเห็นแล้วเอ้าอยากเข้ามารับ
ครับมาได้ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเทปนี้เป็นแรงบันดาลใจให้คนทำเกษตรถ้าเกิดท่านผู้ชม FC ช่องบ่าวแมนวิถีเกษตรนะครับพี่เห็นแล้วอยากได้ไผ่เลี้ยงตัวนี้นะครับสามารถติดต่อได้ช่องทางไหนครับขอเบอร์โทรครับ
ครับ 084 7211431 ชื่อพี่โยครับ
พี่โยโทรหาพี่โยได้เลย
ครับ
หรือถ้าท่านผู้ชม FC ช่องบ่าวแมนวิถีเกษตรพี่อยากขอเข้ามาเยี่ยมชมสวนสามารถเดินทางมาได้ที่ไหนครับเนี่ย
บ้านหุบพริกครับบ้านหุบพริกตำบลด่านทับโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับก็ติดต่อทางเบอร์ที่บอกไว้นะครับมาได้ครับ
ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ช่องบ่าวแมนวิถีเกษตรก็ต้องขอบคุณพี่โยนะครับที่พาท่านผู้ชมมารับชมไผ่เลี้ยงหวานนี่ครับผมสวัสดีครับผม
ครับ